เกิดเหตุชายอายุประมาณ สี่สิบ ปีขับรถกระบะเข้ามาภายในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในอำเภอนครราชสีมานะคะ ในอำเภอเมืองนครราชสีมา ก่อนที่จะใช้ลูกซองยาวยิงเข้าไปบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ขับรถหลบหนีไปค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ชายอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี รูปร่างท้วมสวมกางเกงขาสั้น เสื้อยืดสีเขียวขับรถกระบะสีบรอนเงิน หมายเลขทะเบียนกไก่ชกเชหกห้าห้าแปด กรุงเทพมหานคร ไปจอดหน้าบ้านหลังหนึ่ง ในหมู่บ้านสมบัติธานี สาม ถนนมิตรภาพซอย สี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาก่อนจะใช้ลูกปืนซองยาวยิงบริเวณกระจกหน้าบ้านหนึ่งนัด สร้างความแตกตื่นให้กับผู้อยู่อาศัยในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก และหลังก่อเหตุชายคนนี้ขับรถออกจากไปหมู่บ้าน ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุพบว่าเป็นบ้านชั้นเดียว หน้าบ้านล็อกประตูรั้วไว้อย่างหนาแน่น และไม่มีผู้อยู่อาศัย ตรวจสอบพบเพียงร่องรอยกระสุนปืนบริเวณกระจกหน้าบ้านที่เสียหายจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยพบว่าชายที่ก่อเหตุขับรถกระบะเข้ามาภายในหมู่บ้าน แล้วทำทีเหมือนไปอ่านเอกสารบางอย่างในตู้จดหมายกว่า สิบ นาที ก่อนก่อเหตุดังกล่าว พันตำรวจเอกประสิทธิ์เปรมกมลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาเปิดเผยว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุและสอบพยานหลักฐานต่างๆเพื่อเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วเนื่องจากถือว่าเป็นบุคคลอันตราย